สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปแนะนำ WellSpaiO กับโหมดที่ชื่อว่า Revitalize Routine นะคะ ก็คือโหมดของการกระชับขับเซลลูไลท์ของเรากันค่ะ แนะนำให้ทำตามคลิปนี้อย่างต่อเนื่องเลยนะคะ เริ่มต้นทาบอดี้เซรั่มที่บริเวณหน้าท้องทำเครื่องขึ้นลงอย่างในภาพเลยนะคะทำแบบนี้ประมาณ 3 ทีค่ะ หลังจากเสร็จแล้วนะคะ ให้เลื่อนมาบริเวณรอบๆสะดือค่ะ เราจะใช้ตัวเลขของเลข 3 นะคะ วนรอบสะดือ 3 รอบในทิศทางเดียวกัน แล้วก็ย้อนกลับอีก 3 รอบในทิศทางเดียวกันเช่นกันค่ะ จากนั้นแล้วนะคะ เราก็จะเคลื่อนไปบริเวณเอวค่ะทำบนลงล่างนะคะ ในบริเวณด้านข้างในอีก 3 ทีค่ะ จากนั้นแล้วนะคะทำซ้ำค่ะ เริ่มไปที่จุดที่ 1ทำบริเวณด้านเอวด้านซ้ายนะคะ จากบนลงล่างแล้วก็ทำรอบสะดือ แล้วก็วนกลับมาด้านขวา บนลงล่างเหมือนครั้งแรกเลยค่ะทำซ้ำๆแบบนี้นะคะ จนครบเวลาค่ะ หลักการที่สำคัญนะคะ เราจะไม่หมุนเครื่องในรูปจังหวะที่เร็วเกินไปนะคะ แนะนำให้เคลื่อนที่อย่างช้าๆ เพื่อให้ตัวคลื่นเนี่ยสามารถปรับจูนกระแสสามารถเข้าไปช่วยในการสลายเซลลูไลท์ในร่างกายเราได้ และที่สำคัญก็คือจะต้องมีตัวเซรั่มนะคะ เป็นตัวช่วยในการที่จะลดเซลลูไลท์ในจุดต่างๆค่ะ เรามาดูเทคนิคในการสลายเซลลูไลท์บริเวณแขนนะคะ เริ่มต้นเราก็จะดึงเครื่องนะคะ ตั้งแต่ข้อศอกมาที่หัวไหล่ จากนั้นแล้วก็จะวนลงนะคะ แล้วก็รีดกลับมาบริเวณหัวไหล่อีกครั้งหนึ่ง แนะนำว่าค่อยๆทำตามภาพในคลิปเลยนะคะ โดยที่เราจะต้องทาเจ้าตัวบอดี้เซรั่มเนี่ยก่อน เพราะตัวเจลเนี่ยจะเป็นหนึ่งในเคล็ดลับในการช่วยให้การสลายเซลลูไลท์ของเราทำงานได้มีประสิทธิภาพดีขึ้นนะคะ เราวนเป็นวงกลมแบบในคลิปเลยนะคะ ค่อยๆทำค่ะ เพราะตัวเครื่องเนี่ยจะปรับจูนกระแสให้เข้ากับบริเวณผิวในบริเวณนั้นในแต่ละช่วง เราทำซ้ำๆนะคะ ในจังหวะที่ไม่เร่งนะคะ ค่อยๆทำค่ะ บริเวณขาก็เหมือนกันนะคะ เราจะดึงจากบริเวณหัวเข่าเข้าสู่สะโพกนะคะ จากนั้นแล้วก็วนเป็นก้นกลมๆอย่างนี้นะคะ ไล่กลับลงไปบริเวณหัวเข่าค่ะ ค่อยๆเคลื่อนที่นะคะ เป็นลักษณะวงกลมช้าๆ จากสะโพกลงมาจนถึงหัวเข่า แนะนำให้ทำในจังหวะเหมือนในคลิปวิดีโอเลยนะคะ จากนั้นแล้วเราก็เลื่อนกลับขึ้นไปค่ะ เทคนิคนี้ก็จะเป็นตัวช่วยในการสลายเซลลูไลท์ในจุดต่างๆ ที่เรามีปัญหาอยู่นะคะ แนะนำให้ทำข้างละ 3-5 นาทีนะคะ โดยที่เราสามารถเลือกตั้งเวลาได้จากตัวเครื่องเลยค่ะ ใช้คู่กับ ageLOC Body Serum จะช่วยทำให้การทำงานของ WellSpaiO มีประสิทธิภาพดีมากขึ้น ทำให้การสลายเซลลูไลท์ของคุณเป็นเรื่องง่ายดายเลยค่ะ